สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง EP นะคะสแกน QR code ก่อนนะจ๊ะพี่เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่98ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ 0626172609 นะคะพี่ ID Line นั้นนะคะพี่หรือพี่ท่านใดนะคะพี่ชมผ่านมือถือนะคะผ่านทีวีนะคะเอามาสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสแกนได้เลยนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะพี่จ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมชิ้นแรกก่อนเลยค่ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นมีดค่ะ มีดแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ เป็นของหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่นี่นัทเคยอัดคลิปสั้นๆไปทิ้งแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เห็นถึงความชัดเจนแบบนี้นี่นัทเอามาไลฟ์พี่ชมนะนี่พี่ชมดูได้เลยอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะพี่ของเก่าเนาะต้องมีริ้วรอยเป็นธรรมดาพี่ กาลเวลาบอกเรานะคะพี่ว่าต้องมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมานะคะพี่ นี่ใบมีดเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ พี่ดูนะชมชอบแล้วก็ทักนัดมาได้นะคะพี่ เบอร์โทรนะตามนั้นเลยค่ะพี่ 0626172609 นี่นะคะพี่เป็นลายแบบนี้นะคะพี่ค่ะตีเป็นลายแบบนี้พี่ดูนะตรงหัวด้ามมีดนะคะพี่ รัดมาแบบนี้นะคะ จะมีตะกรุดนะคะพี่1 2 1 2 3หลวงพ่อลุ่งก็มีตะกรุดเช่นกันพูดผิดนะคะพี่นี่ค่ะ รอยจานแบบนี้นะคะพี่จ้าพี่ชัดเจนไหมจ๊ะแบบนี้จ้ะพี่ อักขระแบบนี้นะคะพี่นี่ ตรงนี้นะที่นัดให้พี่ชมเมื่อสักครู่มีตะกรุดตรงนี้นะคะพี่ตรงนี้เป็นตัวสันของมีดนะคะพี่นี่ พี่ชมให้ชอบก่อนนะคะพี่ขานี่ค่ะใบมีดเดี๋ยวนัดวัดให้นะคะชมก่อน อย่างนี้เลยจ้ะพี่นี่ นะจ๊ะพี่ใบมีดนะ นัดวัดให้เลยจ้ะพี่ จ้ะพี่ ใบมีดอยู่ที่9นิ้วค่ะพี่ขาแบบนี้เลย9นิ้วนะคะพี่ด้ามจับนะจ๊ะพี่ตรงด้ามเนาะตรงด้ามที่มีตะกรุดอยู่ที่5นิ้วจ้ะพี่5นิ้ว ด้ามจับตรงนี้อยู่ที่5นิ้วที่มีตะกรุดเนี่ยจ้ะพี่อยู่ที่5นิ้ว นะคะพี่ขานี่ค่ะแบบนี้เลย เวลาใส่เข้าไปแล้วนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่ นะคะพี่ค่ะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะ อ่ะค่ะพี่ค่ะ 2,800 นะจ๊ะพี่ 2,800 นะคะพี่สำหรับมีดนะคะ 2,800 จ้ะพี่จ๋า วัดให้เรียบร้อยถ้าวัดความยาวทั้งเล่มนะคะพี่อีกทีนึงเนาะทั้งด้ามนะพี่เนาะอีกทีนึง ความยาวทั้งด้ามเลยจะอยู่ที่ นี่จ้ะพี่16นิ้วจ้ะพี่จ๋า16นิ้วนะจ๊ะพี่เล่มนี้นะ16นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋า6นิ้วจ้ะ 2,800 นะคะพี่จ้ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะพี่สามารถทักหานัดได้เลยต่อมานะคะพี่ มาชมนี่ค่ะพี่ชุดคุณแม่นะคะพี่ค่ะพี่ท่านใดยังไม่เคยได้ไปเนาะเป็นชุดแม่ชีบนเรือนะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ ค่ะ นี่จ้ะพุทโธน้อยนะคะพี่จะมีทั้งสองข้างเลยนะคะพี่จะมีล็อกเก็ตของคุณแม่อยู่ตรงกลางนะคะพี่นี่จ้ะ นะพี่นะมีดอกบัวเงินแล้วก็ดอกบัวสีทองนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นของเก่านะคะพี่ จ้ะ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ EP นี้นะคะพี่ค่ะ600 บาทนะจ๊ะแบบนี้จ้ะพี่ลดพิเศษเลย600 บาทนะจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่ จ้ะ ตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดเก่านะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ค่ะเป็นแบบนี้นะปี10แล้วตะกรุดจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ อาจจะออกให้พี่ชมนะ จ้ะพี่ จ้ะพี่นี่ค่ะอย่างนี้นะคะพี่ค่ะ ตัวตะกรุดจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้าเป็นหลวงของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ค่ะจ้ะความยาวนะคะเดี๋ยววัดให้เนาะพี่เนาะ ความยาวอยู่ที่4 นิ้วค่ะพี่4 นิ้วพอดีเลยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่600เช่นกันค่ะพี่นี่600เช่นกันนะคะพี่ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะใส่กล่องไปเนาะจ้ะพี่ใส่กล่องแบบนี้ไป แบบนี้นะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถปิดได้นะคะพี่ ค่ะ600 บาทเท่ากันจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะคะ จ้ะพี่ จ้ะพี่มาเริ่มที่พระโปรโมชั่นของเรานะคะพี่องค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ1,000นะคะพี่เริ่มที่หลวงพ่อไปก่อนเลยจ้ะพี่เป็นองค์แรกนะ จ้ะพี่ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ ค่ะพี่ขา300 บาทจ้าพี่จ้ะ หลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่ค่ะขุนแผนหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ กรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ จ้ะ600เอ้ย300 บาทจ้าพี่ขออภัยนะจ๊ะ300 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ หลวงปู่ทวดจ้าเนื้อแบบนี้นะคะพี่ข้างหลังมีคำว่า05แบบนี้นะคะพี่ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพี่ค่ะ300 บาทจ้าพี่300 บาท เวสสุวรรณจ้ะพี่ เวสสุวรรณนะคะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า จ้า ค่ะพี่300บาทค่ะต่อมาเป็นพับปกนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะมีปกข้างบนนะคะพี่แบบนี้นะถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ300บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ขา เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าอย่างนี้นะจ๊ะ300เช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับองค์นี้นะคะ300บาทจ้า จ้ะพี่ต่อไปนะคะชมหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ หลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่300บาทจ้า300บาทนะจ๊ะ ต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้า หลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะหลวงปู่โต๊ะ300บาทนะจ๊ะพี่300บาทเท่านั้นจ้าจ้ะ หลวงพ่อไปเหรียญก้มจ้ะพี่ เหรียญก้มนะจ๊ะพี่หลวงพ่อไปนะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่300บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300บาทจ้าต่อมานะคะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่หา ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ พี่หา ค่ะ300บาทนะจ๊ะพี่300บาทนะจ๊ะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นองค์นี้จ้า นี่จ้ะพี่จ๋า นี่ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพระพุทธนั่งบนดอกบัวแบบนี้นะคะพี่ จ้ะพี่ จ้ะ300บาทนะจ๊ะพี่300บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า300บาทค่ะ ค่ะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะองค์ที่1นะอันนี้อยู่ในพระโปรโมชั่นองค์ที่1นะคะพี่องค์ละ300ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่300บาทจ้าองค์ที่1นะต่อมาองค์ที่2นะคะพี่ องค์ที่2นะคะพี่หา ปิดทั้ง2องค์นะคะระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50โอนเงินสดส่งฟรีนะคะพี่นี่ค่ะองค์ที่2นะจ้ะพี่300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่แบบนี้เลยข้างหลังมียันแบบนี้นะคะพี่ จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าพระปิดตาจ้ะพี่นี่พระปิดตานะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ นี่นะจ๊ะพี่300จ้ะขออภัยนะนี่จ้ะพี่สวยงามนะข้างหลังตรงก้นเนี่ยใต้ฐานองค์พระพูดผิดอีกละมี number นะพี่446นะจ้ะพี่จ๋า300จ้ะ จ้ะพี่ ต่อมาดูสังฆจายจ้ะพี่วัดขวางนะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้า300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นจ้ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะแต่เป็นเนื้อดำแบบนี้นะพี่ จ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้าพี่300 บาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่เลยพี่หล่อโบราณไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะ ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาท ค่ะพี่ต่อมานะคะเป็นองค์นี้จ้า นี่จ้ะพี่ พระปิดตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทสำหรับพีนี้นะจ๊ะพี่พระองค์ละ300นะจ๊ะพี่หมดลงแล้วนะจ๊ะต่อมาพี่มาชมองค์ละ600ก่อนจ้ะพี่จ๋า600นะเริ่มต้นด้วยนี้จ้ะพี่เริ่มอันนี้ที่อันนี้จ้ะพี่ จ้าพี่ต่อกันก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะ หลวงพ่อสดจ้ะพี่ ใช่ปะน่าจะใช่นะพี่เนาะปากน้ำนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะแบบนี้เลยจ้ะพี่ ข้างหน้ากล่องจะมีเป็นภาพถ่ายของท่านด้วยนะจ๊ะพี่นี่ อย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะจ้ะ ค่ะพี่ ค่ะ600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทนะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวนะให้ดูนะ นี่กล่องแบบนี้จ้ะ พี่จ๋า จ้ะพี่แบบนี้เลย ค่ะพี่600จ้ะพี่จ๋า จ้ะพี่ตามด้วยนี่นะจ๊ะพี่ หลวงพ่อกลวยนะพี่นะองค์นี้นะ ได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่แบบนี้เลยเป็นพระเก่านะพี่นะ600จ้ะพี่จ๋า600ปิดตาจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ลักษณะคล้ายๆหลวงพ่อนาคละพี่เนาะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนี่600นะจ๊ะพี่600นี่จ้ะพี่ นี่ปิดตาเช่นกันนะคะพี่นี่ ได้มาแบบนี้เลยเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะ จ้ะพี่ พระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600นะคะพี่ จ้ะ หมดแล้วจ้ะพี่ตัว600วันนี้มีน้อยนะพี่ มาเริ่มที่ต่อไปมาองค์ละ900จ้ะพี่นี่ เป็นชัยวัฒน์นะจ๊ะพี่ใส่ตลับ มาแบบนี้เลยพี่ ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่หาเป็นชัยวัฒน์นะน่าจะมีตำหนิริ้วรอยนิดหน่อยนะคะพี่พอผ่านการใช้งานมานะคะพี่ตลับสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่900 บาทจ้า หลวงปู่ทวดจ้าพี่นี่ หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่นี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ เนื้อว่านนะจ๊ะพี่แต่มีไข่ด้วย เนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋ามีไข่นะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่ไข่ออกเหลืองๆอย่างเงี้ยจะเนี่ย แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่900 บาทนะจ๊ะพี่900 บาทจ้าสวยงามแบบนี้นะคะพี่ใส่ตลับมาแบบนี้เลย ตลับเป็นสีออกแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะแบบนี้นะ900 บาทจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่นี่เป็น พระพิฆเนศนะคะพี่ พระพิฆเนศนะคะพี่ เป็นของเก่านะคะพี่นี่ เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่พระพิฆเนศเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ อย่างนี้นะจ๊ะพี่ค่ะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่ขาหนุมานจ้า หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ อันนี้ก้นอุดผงแบบนี้นะคะพี่ก้นอุดผงนะคะพี่ ค่ะ900 บาทนะจ๊ะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ก้นอุดผงแบบนี้นะคะค่ะ ค่ะพี่ค่ะ900 บาทจ้าต่อมานะคะพี่หลวงปู่ทวดจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดนะ หลังหนังสือนะคะพิมพ์นี้เป็นหลังหนังสือแบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่ลายๆแบบนี้นะคะนี่ มีรอยนิ้วมือกดแบบนี้ตัวทอนะคะพี่ค่ะ900 บาทเช่นกันจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ ตะกรุดจ้ะพี่ ตะกรุดนะจ๊ะพี่ ตะกรุดพี่ สวยงามมากเลยอ่ะ ม้วนแบบเนี้ยพี่900สวยมากนะพี่นะ สีออกเป็นออกสีออกทองทองพี่สีออกทองทองนะ ของอาจารย์เฮงไพวันนะคะพี่เป็นแบบนี้นะ900พี่900 บาท จ้าพี่900จ้าพี่เขี้ยวเสือ นี่ เขี้ยวเสือนะพี่นะนี่มีอุดแบบนี้ด้วย ถักมาแบบนี้เลยถักลวดมาแบบนี้เลยพี่900 บาทจ้ะพี่900 บาท อย่างนี้นะจ๊ะพี่ของเก่าเนาะได้มาแบบนี้เลย ต่อรองได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เลย ที่พี่เห็นเนี่ยสามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ900 บาท ต่อไปนะคะพี่ นี่จ้ะพี่ หลวงพ่อเดิม งาแกะสิงนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ค่ะเดิมๆแบบนี้เลย900 บาทเช่นกันจ้าพี่ ต่อไปเป็นชุดนี้จ้ะพี่นี่ยกชุด สิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีเรียบร้อยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยมีทุกอย่างแล้วนะจ๊ะในกล่องนี้นะจ๊ะพี่จ๋า900 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ มาที่ชิ้นนี้เลยจ้ะพี่นี่ ชิ้นนี้นะคะพี่เป็นปลายเขี้ยวแกะแบบนี้หลวงพ่อปานนะพี่นะใส่ตลับมาแบบนี้แต่ไม่มีห่วงนะพี่นะ 1,200 นะพี่นะ 1,200 บาทนะจ๊ะสวยงามแบบนี้เลย 1,200 บาทจ้าพี่ จ้ะพี่จ๋า นะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่ เขี้ยวแกะปิดตานะจ๊ะพี่นี่เขี้ยวแกะปิดตาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่อุดแบบนี้นะเป็นเขี้ยวแกะปิดตานะคะพี่ 1,200 บาทนะจ๊ะพี่ 1,200 บาทนะหลวงพ่อเดิมเขี้ยวเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ แกะเป็นพระปิดตาแบบนี้มีรอยจานสวยงามแบบนี้นะคะพี่ 1,200 นะจ๊ะพี่จ๋าจ้า ต่อไปนะคะพี่มานี่จ้ะชมนี่จ้ะ นี่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ เป็นของหลวงพ่อปานนะคะพี่หรือเปล่าไม่อ้อหลวงพ่อเดิมพี่มีตาแบบนี้ ก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็น เขี้ยวนะพี่นะแบบนี้เลยนะคะพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่ตัวใหญ่นะพี่นะตัวใหญ่เลยวัดขนาดให้เลยนะจ๊ะตัวใหญ่เลยจ้ะพี่ วัดขนาดให้เลย นี่จ้ะพี่ สูงที่3 นิ้วแบบนี้เลย3 นิ้วกว่าๆความกว้างอยู่ที่หน้ากว้างอยู่ประมาณนิ้วกว่าๆแบบนี้พี่นี่ ตัวใหญ่นะพี่นะถ้าอยู่ในมือก็ประมาณนี้จ้ะพี่ 1,500 จ้ะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ 1,500 ต่อมานะคะพี่นี่ พี่หาหนุมานนะคะพี่ตัวนี้นะเป็นหน้าโขนนะคะพี่นานๆจะได้เห็นนะหน้าโขนแบบนี้นะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่นี่จะมาแพงหน่อยนะคะพี่ได้มาแพงหน่อยเนาะอันนี้ 2,500 จ้ะพี่ 2,500 นะจ๊ะพี่จ๋า 2,500 จ้ะอันนี้ได้มาแพงหน่อยนะพี่นะเป็นหน้าโขนต้องขออภัยด้วยนะอันนี้เป็นเนื้องานะพี่นะงานะจ้ะ งานะคะพี่หางานะค่ะพี่ค่ะพี่ต่อมานะคะ เป็นชิ้นนี้ค่ะพี่เสือจ้ะพี่ เขี้ยวเสือ นี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลยพี่ค่ะ อันนี้จะ 3,500 นะจ๊ะพี่ใส่กรอบมาเป็นเสือ2ตัวนะพี่นะเลี่ยมมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะถ้าพี่ท่านใดชมแล้วชอบนะสามารถทักนัดได้เลยค่ะ 3,500 บาทมาเป็นคู่กันแบบนี้นะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมีถึง2ตัวด้วยกันนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลย 3,500 นะจ๊ะพี่ จ้ะ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ถอดได้นะคะพี่ขานี่ถอดได้แบบนี้เลย พระสิงห์จ้ะพี่นี่มีฐานสามารถถอดได้2ชิ้นอย่างนี้นะคะพี่ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบเลยค่ะพี่ออกสีขาวๆแบบนี้ค่ะพี่ นี่สวยงามนะคะพี่สามารถถอดได้นะถ้าพี่ท่านใดชมแล้วชอบนะ นี่จ้ะทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้ขนาดปกติเลยนะคะพี่ขนาดอย่างนี้เลยนะคะถ้าขยายมาจากขนาดนี้จ้ะพี่นี่ขยายพี่เห็นถึงความชัดเจนนะคะพี่ พระสิงห์นะคะพี่นะแบบนี้เนาะจ้ะ ฐานสามารถถอดได้แบบนี้นะคะพี่ จ้ะ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่สำหรับองค์นี้นะองค์น้อยๆแต่สวยมากจ้ะพี่ 2,000 บาทสำหรับ EP นี้นะคะพี่เป็น EP ที่214นะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่กดติดตามทางด้านขวามือเอาไว้นะคะพี่เพื่อพี่จะไม่พลาดเวลานัดทำคลิปนะคะพี่ขาองค์นี้นะคะ 2,000 บาทนะสำหรับ EP นี้นะคะพี่พูดไม่เพราะพูดไม่น่ารักพูดไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับ EP นี้กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่สวัสดีค่ะ